สวัสดีค่ะหมอหน่อยจาก Dr. Noi the Family นะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ในหมวดเทคนิคในการมีลูกสำหรับคุณแม่อยู่นะคะ โดยหัวข้อในวันนี้นะคะก็คือ PCOS ถ้าอยากมีลูกต้องทำยังไง มีเทคนิคใดบ้าง ที่จะช่วยให้คุณแม่ประสบความสำเร็จในการมีลูกได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะหมอหน่อยจาก Dr. Noi the Family นะคะ ตอนนี้หมอหน่อยก็ตั้งท้องแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็เกือบเกือบ 16 สัปดาห์แล้ว ด้วยความที่อยากให้แม่ๆทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จไปด้วยกัน วันนี้นะคะก็เลยอยากจะมาแนะนำเทคนิคการมีลูกนะคะสำหรับคุณแม่ที่มีปัญหาไข่ไม่ตกเรื้อรังนะคะ หรือว่าปัญหา PCOS นั่นเอง ซึ่งใครกำลังสงสัยนะคะว่า PCOS คืออะไร เกิดจากสาเหตุไหนนะคะหมอหน่อยมีวิดีโอที่อธิบายเกี่ยวกับ PCOS มาก่อนหน้านี้สามารถไปติดตามย้อนหลังได้นะหมอหน่อยจะไม่พูดลึกในเรื่องของรายละเอียดนะคะ เนื่องจากมันจะทำให้เสียเวลานะนี้หมอหน่อยจะมาเข้าสู่ประเด็นหลักๆ เลยนะคะ ว่าถ้าคุณแม่ที่เป็น PCOS รู้ตัวว่ามีปัญหาเรื่องไข่ไม่ตกเรื้อรังเนี่ยจะทำยังไงนะคะ เพื่อเพิ่มโอกาสให้ตัวเองประสบความสำเร็จในการมีลูกได้ง่ายขึ้น อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าคือปัญหา PCOS เนี่ยคือปัญหาไข่ไม่ตกเรื้อรังนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยมากๆ ในหญิงวัยเจริญพันธุ์ก็คือ 10 คนเนี่ยจะเจอประมาณ 1 คนเนาะเยอะมากจริงๆนะปัญหาของ PCOS นะคะก็คือเนื่องจากไข่ไม่ตกเนี่ยทำให้หาวันไข่ตกไม่ได้นะคะ พอไข่ไม่ตกก็ทำให้โอกาสในการตั้งครรภ์มันลดลงนะคะ เมื่อหาวันไข่ตกไม่ได้ก็ไม่รู้เลยนะคะ ว่าจะควรจะมีเพศสัมพันธ์ในช่วงไหนถึงจะเหมาะสมทำให้คนที่เป็น PCOS นะคะ เกิดปัญหามีบุตรยากได้มากเป็นอันดับแรกๆของปัญหามีบุตรยากของผู้หญิงเลยทีนี้เราต้องมาหา root cause analysis นะคะก็คือดูต้นตอของปัญหานะว่า PCOS มีปัญหาอะไรแล้วจะแก้ปัญหาตรงไหน เพื่อให้เพิ่มโอกาสมีลูกนะ เนื่องจากรู้กันแล้วว่า PCOS เนี่ยมีปัญหาไข่ไม่ตก วิธีการแก้ปัญหานะคะ ก็คือทำให้ไข่กลับมาตกนั่นเองนะคะ พอไข่กลับมาตกได้โอกาสในการมีลูกของ PCOS นะคะก็ไม่ได้แตกต่างจากผู้หญิงคนอื่นๆเลย แล้วปัญหาเรื่องไข่ไม่ตกเนี่ยจะแก้ยังไงได้บ้าง กลไกของการเกิด PCOS เนี่ยหลักๆ ก็คือมาจากภาวะดื้อต่ออินซูลิน และก็มีฮอร์โมนเพศชายในร่างกายสูงสองอย่างเนี่ยไปรบกวนการตกไข่นะคะไข่พยายามจะโตแล้ว แต่มันไม่สามารถตกออกมาได้นะคะทำให้กลายเป็นถุงน้ำในรังไข่ หรือถ้าอัลตราซาวด์เนี่ยก็จะเจอเป็นถุงน้ำหลาย ๆ ใบนะคะ ในภาษาไทยนะคะจะเรียกว่าภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบนั่นเอง ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าการที่ไข่ไม่ตกเนี่ยเกิดจากภาวะดื้อต่ออินซูลินร่วมกับภาวะฮอร์โมนเพศชายสูงนะคะ เทคนิคในการทำให้ไข่กลับมาตก ก็คือลด2ภาวะนี้ลงมานะคะ โดยที่สำคัญที่สุดก็คือภาวะดื้อต่ออินซูลิน เพราะว่าเหมือนจะเป็นต้นตอต่อการเกิดปัญหาต่างๆใน PCOS เลยนะคะ ถ้าจะจินตนาการง่ายๆ คนที่เป็น PCOS นะคะ มีภาวะดื้อต่ออินซูลินก็คล้ายๆกับคนที่เป็นเบาหวานนะคะ หรือถ้าสมมติว่าคุณแม่นะคะจะมองตัวเองว่าตัวเองเป็นเบาหวานเลยก็ได้นะคะ โดยแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้เป็นเนาะ เพราะว่าวิธีการในการปฏิบัติตัวเนี่ยไม่แตกต่างจากคนที่เป็นเบาหวานเนาะ โดยเทคนิคที่จะทำให้ไข่กลับมาตกใน PCOS นะคะ อันดับแรกนะคะก็คือเรื่องของอาหารการกินนะคะ ซึ่งสำคัญมากๆในคนที่เป็น PCOS เนาะ คนที่เป็น PCOS ต้องลดอาหารหวานทั้งหมดให้ได้นะคะ ลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตลงมา เนื่องจากอาหารที่มันรสหวานจัดเกินไปเนี่ยมันไปกระตุ้นอินซูลินทำให้ภาวะอินซูลินแย่ลงยิ่งทำให้ไข่ไม่ตก โดยรูปแบบการกินอาหารของ PCOS มีหลายแบบนะคะ หมอหน่อยได้เขียนบทความเกี่ยวกับรูปแบบการกินใน PCOS ไว้ในบทความในเว็บไซต์นะคะ สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ แต่หลักๆก็คือลดการกินหวานนะคะ แล้วก็เพิ่มการกินไขมันดีนะคะ ก็คือกลุ่มพวกน้ำมันมะกอกเป็นต้นนะคะ หรือว่ากลุ่มปลาแซลมอนนะคะ ซึ่งมีประโยชน์มีทั้งไขมันดีและก็โอเมก้า 3 ซึ่งเป็นประโยชน์ในคนที่เป็น PCOS เนาะ นอกจากนี้ต้องเพิ่มอาหารที่เป็นกลุ่มผักผลไม้นะคะ แล้วก็กลุ่มเบอร์รี่หลากสี ซึ่งอาหารเหล่านี้นะคะ จะมีประโยชน์ในการลดภาวะดื้อต่ออินซูลินนะคะทำให้อาการดื้อต่ออินซูลินของคนที่เป็น PCOS ดีขึ้นเนาะ นอกจากนี้การทำ intermittent fasting นะคะ รวมถึงการทำคีโตก็อาจจะมีประโยชน์นะคะ ในคนที่เป็น PCOS นะคะ อาจจะช่วยให้ไข่กลับมาตกได้เหมือนกันเนาะ ซึ่งสามารถที่จะทำได้ก่อนท้องนะคะ แต่หลังจากท้องก็ไม่แนะนำให้ทำนะ เทคนิคที่ 2 ในการทำให้ไข่กลับมาตกก็คือการลดน้ำหนักค่ะ คนที่เป็น PCOS มีทั้งกลุ่มที่เป็นคนผอมแล้วก็คนอ้วนนะคะสำหรับคนที่เป็นคนอ้วนเนี่ยสำคัญก็คือว่าการที่ลดน้ำหนักลงมาเนี่ยจะช่วยให้ไข่กลับมาตกได้ แนะนำให้ลดน้ำหนักลงมา 5-10% ของน้ำหนักเดิมนะคะ ก็จะช่วยให้ไข่กลับมาตกได้ แต่ปัญหาสำคัญของคนที่เป็น PCOS ก็คือการลดน้ำหนักนี้เป็นเรื่องที่ยากมากๆ เนื่องจากว่ามันมีปัญหาหลายอย่าง คือส่วนใหญ่ไปเป็นปัญหาเกี่ยวกับต่อมไร้ท่อนะคะ คนที่เป็น PCOS เนี่ยก็คือเป็นปัญหาเกี่ยวกับต่อมไร้ท่ออยู่แล้วเนาะ การลดน้ำหนักในคนที่เป็น PCOS เนี่ยจะล้มเหลวค่อนข้างง่าย เนื่องจากเขาจะมีความหิวอาหารมากเป็นพิเศษนะคะ รวมถึงกินนิดเดียวน้ำหนักก็ขึ้นแล้วอะค่ะ เนื่องจากพื้นฐานพลังงานที่เขาใช้ต่อวันเนี่ยจะต่ำกว่าคนทั่วไป ยกตัวอย่างเช่น คนทั่วไปจะต้องการพลังงานที่ 2,000 กิโลแคลอรี่ต่อวัน แต่คนที่เป็น PCOS อาจจะต้องการแค่ประมาณ 1,500 กิโลแคลอรี่ต่อวัน ดังนั้นเขากินแค่นิดเดียวน้ำหนักก็เกินได้แล้วนะคะ ความสำคัญก็คือการวางแผนในการลดน้ำหนัก โดยเทคนิคในการลดน้ำหนักในคนที่เป็น PCOS ก็คือเรื่องของอาหารเป็นหลักเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแม่นะคะ ลดอาหารหวาน อาหารมัน หรือกลุ่มทรานส์แฟตลงมานะคะ น้ำหนักจะค่อยๆลดลงมาเองนะคะ ร่วมกับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็จะช่วยลดน้ำหนักได้เช่นกันค่ะ เทคนิคที่ 3 ก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนั่นเองนะคะ
Okay.
การออกกำลังกายมีประโยชน์มากๆในคนที่เป็น PCOS เนาะ อันดับแรกการออกกำลังกายสามารถลดภาวะดื้อต่ออินซูลินได้โดยตรงเลยนะคะ เนื่องจากมันไปช่วยให้การทำงานของอินซูลินในร่างกายของเราดีขึ้นเนาะ อันดับ2นะคะช่วยลดน้ำหนักสำหรับคุณแม่ที่มีน้ำหนักเกินก็สามารถช่วยลดน้ำหนักลงมาได้ อันดับ 3 ช่วยให้นอนหลับสบายขึ้น เนื่องจากคนที่เป็น PCOS มักจะมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับเนาะก็การออกกำลังกายเนี่ยก็จะช่วยให้ร่างกายเข้าสู่การนอนหลับได้สนิทมากยิ่งขึ้น แล้วการนอนหลับพักผ่อนก็ดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้การออกกำลังกายยังช่วยเพิ่มสารเอนโดรฟินหรือสารแห่งความสุขนะคะ ช่วยลดภาวะความเครียดต่างๆ ช่วยลดอาการความเครียดต่างๆ ที่พบได้บ่อยในคนที่เป็น PCOS เนาะ ข้อ 4 นะคะก็คือการกินวิตามินบำรุงเพิ่มเติมนะคะคนที่คุณแม่ที่เป็น PCOS ก็เหมือนกับคุณแม่ทั่วๆไปเลยนะคะ ควรจะต้องกินวิตามินบำรุงก่อนตั้งครรภ์ให้เพียงพอนะคะ โดยวิตามินที่แนะนำก็คือกลุ่ม prenatal วิตามินนั่นเองที่หมอหน่อยเคยพูดเป็นประจำเนาะวิตามินกลุ่มนี้นะคะ จะมีวิตามินต่างๆ ที่จำเป็นในคุณแม่ที่เป็น PCOS ยกตัวอย่างเช่น วิตามินที่จำเป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือวิตามินดีคุณแม่ที่เป็น PCOS เนี่ยมีโอกาสที่จะมีภาวะขาดวิตามินดีได้ง่ายกว่าคนทั่วไปนะคะ ดังนั้นควรเน้นนะคะ วิตามินที่มีส่วนประกอบของวิตามินดีนะคะ โดย prenatal วิตามินที่แนะนำเนี่ยก็จะมีวิตามินดีอยู่ประมาณ 1,000 มิลลิกรัม ซึ่งเหมาะสมในคนที่เป็น PCOS ยกเว้นว่าไปเจาะแล้วมีภาวะวิตามินดีต่ำร่วมด้วยนะคะ อาจจะต้องการวิตามินดีเพิ่มเข้าไปอีก นอกจากนี้คนที่เป็น PCOS ยังต้องการกลุ่มโอเมก้า 3 พวกซิงค์แมกนีเซียมนะคะ ซึ่งจะมีความสำคัญในกระบวนการเผาผลาญต่างๆ รวมถึงกระบวนการตกไข่ในคนที่เป็น PCOS ด้วยนะคะ ดังนั้นแนะนำให้กินวิตามินบำรุงนะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็จะช่วยให้อาการต่างๆของ PCOS ดีขึ้นนะคะ แล้วไข่อาจจะกลับมาตกได้ด้วยค่ะ 5 นะคะก็คือวิตามินไมโออิโนซิตอลนะคะ หลายคนไม่รู้จักนะคะอิโนซิตอลว่าคืออะไร จริงๆอิโนซิตอลก็คือวิตามิน B8 นะคะ ซึ่งร่างกายสร้างอยู่แล้วนะคะ วิตามิน B8 นะคะมีความสำคัญในกระบวนการควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกายรวมถึงการทำงานของอินซูลินด้วยนะคะ ซึ่งในคนที่เป็น PCOS เนี่ยมักจะมีปัญหาขาดวิตามินตัวนี้นะคะ แล้วก็มีความต้องการในการใช้วิตามินตัวนี้มากกว่าคนทั่วไป ประโยชน์ของไมโออิโนซิตอลเนี่ยสำหรับคนที่เป็น PCOS มีหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นทำให้ไข่กลับมาตกได้ ประจำเดือนสม่ำเสมอมากขึ้น ลดอาการของเพศชาย รวมถึงช่วยเพิ่มคุณภาพไข่นะคะ ลดระดับไขมัน และลดภาวะเครียดในคนที่เป็น PCOS ได้ด้วยนะคะ โดยไมโออิโนซิตอลในร่างกายของเราจะมี 2 รูปแบบก็คือไมโออิโนซิตอลและดิไคโรอิโนซิตอลนะคะ ซึ่งจะทำงานอยู่ในอัตราส่วน 40 ต่อ 1 นะคะ ดังนั้นควรเลือกวิตามินที่มีส่วนผสมของทั้งสองตัวนี้ก็คือไมโอแล้วก็ดิไคโรอิโนซิตอลในอัตราส่วน 40 ต่อ 1 นะคะ โดยขนาดที่แนะนำให้ทานต่อวันก็คือ 2-4 กรัมต่อวัน โดยหมอหน่อยนะคะ ได้หาวิตามินที่แนะนำให้เพื่อนๆแล้ว โดยสามารถอ่านรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ข้อ 6 นะคะก็คือใช้ยากระตุ้นให้ไข่ตกค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ คุณหมอก็จะมีวิธีเทคนิคต่างๆนะคะ ในการช่วยเหลือคนที่เป็น PCOS ในการทำให้ไข่กลับมาตกเนาะ ยาที่เป็นที่นิยมในการใช้โดยทั่วไปนะคะ ตัวแรกก็คือเมทฟอร์มิน ก็คือยารักษาเบาหวานนั่นเองสำหรับคนที่มีภาวะดื้อต่ออินซูลิน คุณหมอจะใช้เมทฟอร์มินนะคะ เพื่อช่วยลดระดับภาวะดื้อต่ออินซูลินทำให้ไข่กลับมาตกได้ในบางคนเนาะ อันดับ 2 คุณหมออาจจะให้ยากลุ่มอื่นๆ ในการช่วยให้ไข่ตกนะ ตัวที่เรา รู้จักคุ้นเคยกันดีก็คือโครมิดหรือว่าโคลมิฟีนนะคะ หรือเลซทัลนะคะ ซึ่ง 2 ตัวนี้นะคะก็จะใช้แตกต่างกันขึ้นกับแต่ละบุคคลนะคะ โดยควรปรึกษาคุณหมอก่อนการใช้เสมอนะคะ เพราะว่ายาทุกอย่างมีผลข้างเคียงนะคะ นอกจากนี้ยังต้องใช้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ ไม่งั้นก็กินไปก็ไม่รู้วิธีการใช้เนี่ยก็ไม่เกิดประโยชน์เหมือนกัน นี่ก็เป็น 6 วิธีที่จะช่วยให้คุณแม่นะคะ สามารถทำให้ไข่กลับมาตกได้ และจะเพิ่มโอกาสในการมีลูกให้สำเร็จได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ หวังว่าข้อมูลที่หมอน้อยให้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์กับคุณแม่ที่เป็น PCOS เนาะแล้วก็ได้แนวทางนะคะในการนำไปปฏิบัติเพื่อเพิ่มโอกาสในการมีลูกได้สำเร็จเนาะวันไหนก็อยากมีเพื่อนนะคะ ที่มาเป็นคุณแม่ด้วยกันเยอะๆนะคะ ก็หวังว่าจะมีคุณแม่ที่เป็น PCOS นะคะ ประสบความสำเร็จจากวิดีโอของหมอน้อยด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Dr. Noi the Family หรือว่าในเว็บไซต์นะคะ www.drnoithefamily.com ซึ่งจะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ แนะนำสำหรับคุณแม่ที่เป็น PCOS อยู่เยอะพอสมควรค่ะ เดี๋ยวไปศึกษาเพิ่มเติมได้เนาะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยววิดีโอหน้าจะเข้าสู่ เรื่องราวของคนมีลูกแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย